บันทึกไทยเบฟหน้านี้ เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้าผู้ทรงใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส
ปกติแล้วนะคะ มีโรคประจำตัวเป็นโรคเลือดทาลัสซีเมียค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระบบปกติค่ะ ได้การศึกษาต่อจนจบมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ก็อยากจะพัฒนาการศึกษาของเด็กไทยอะค่ะ ให้มีการศึกษาที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ตื้นตันใจ ค่ะ ที่เราได้มีพระองค์ท่านเป็นตัวอย่างและต้นแบบที่ดีค่ะ
พระองค์ทรงสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนและบุคลากรในทุกระดับ ให้มีโอกาสได้ไปเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านวิชาการ
คืออย่างเด็กที่ไปงานมาแล้วนะฮะท่านก็มีพระราชกระแสอยู่เสมอว่าให้ประพฤติตัวยังไงให้พระราโชวาทอย่างไรพวกนี้ก็จะซาบซึ้งแล้วกลับมาก็มากราบทูลท่านเสมอว่าเขาเนี่ยได้รับโอกาสซึ่งถ้าไม่ใช่เพราะพระองค์ท่านเขาก็จะไม่มีโอกาสผมก็ซาบซึ้งพระองค์ท่านมากว่าท่านมักจะนึกถึงประสบกนิกรไทยนะตามเสด็จท่านไปต่างประเทศท่านก็มักจะหันมารับสั่งเสมอว่าและอันนี้เอาไปทำอะไรที่ประเทศไทยได้เยาวชนไทยจะได้ประโยชน์อย่างไรอันนี้ประเสริฐมากผมว่าคนไทยนี่โชคดี
พระองค์ทรงตระหนักถึงประโยชน์และศักยภาพของเทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต
ถ้าไม่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างรถเข็นวีลแชร์ที่เป็นรถเข็นไฟฟ้าตัวนี้ครับก็ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ขอบคุณพระองค์ท่านเป็นอย่างมากเป็นคนจุดประกายนะครับว่าไม่ว่าจะพิการยังไงก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมได้ท่านทำงานมาหนัก แล้วก็ทำงานมาโดยตลอดนะครับมันทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจอย่างมาก ที่จะ ต่อสู้ต่อไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน